มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แนวทางการพักชำระหนี้ ช่วยลูกหนี้จากทุกธนาคารฝ่าโควิด สิบเก้า พักหนี้เงินต้น ดอกเบี้ยต่ำ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานข่าววันใหม่ ทางช่อง สาม รายงานนะคะว่านายฉัตรชัย สิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.เปิดเผยนะคะว่า ได้จัดทำมาตรการเพิ่มเติมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ลูกค้าเงินกู้ เช่น ไกด์นำเที่ยว พนักงานโรงแรม ผู้ประกอบการรายย่อย ที่ขายสินค้าในแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศเสี่ยง หรือว่าอาชีพอื่นที่แสดงหลักฐานให้ธนาคารตรวจสอบได้ว่า เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส สายพันธุ์ใหม่ หรือว่าโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งครอบคลุมลูกค้ากลุ่มค้างชำระเงินงวดตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยนะคะ โดยทางธนาคารได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ และเงินผ่อนงวดชำระให้ สี่ เดือนค่ะ คิดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลดลงเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ เพื่อลดภาระหนี้ที่ต้องผ่อนชำระ ซึ่งสามารถไปยื่นเอกสาร เพื่อเข้าร่วมมาตรการได้ที่สาขาของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทุกแห่งทั่วประเทศได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ขณะนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าแบงก์ชาติ ได้ติดตามสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มลุกลามและส่งผลกระทบรุนแรงในวงกว้างต่อธุรกิจนะคะ รวมถึงประชาชนทั่วไป จึงได้ร่วมกับสถาบันการเงินกำหนดมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม ให้แก่ลูกหนี้ธุรกิจทุกประเภทและก็ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจาก เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ซึ่งจะเน้นการให้ความช่วยเหลือด้านสภาพคล่องแล้วก็เร่งปรับโครงสร้างหนี้ อาทิให้เงินหมุนเวียนเพิ่ม พักชำระหนี้เป็นการชั่วคราว ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ ลดดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียม ผ่อนชำระ ขั้นต่ำบัตรเครดิตให้ต่ำกว่าร้อยละสิบค่ะ เพิ่มวงเงินชั่วคราวสำหรับสินเชื่อบุคคล โดยกำหนดเป็นมาตรการชั่วคราวระยะเวลา สอง ปีระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้สถาบันการเงินช่วยเหลือด้านสภาพคล่องแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ ให้แก่ลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงที แบงก์ชาติจึงได้ปรับปรุงกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดชั้น และการกันเงินสำรอง รวมถึงการรายงานข้อมูลเครดิตของลูกหนี้ เพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นค่ะ ทางนี้นะคะสามารถตรวจสอบมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ของท่าน แต่ละสถาบันการเงินได้ดังนี้ค่ะ ธนาคารกรุงเทพ ลูกหนี้ธุรกิจสินเชื่อเดิมที่มีกับธนาคารพักชำระเงินต้น สูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน ให้สินเชื่อเพิ่ม ลูกหนี้ เอส เอ็ม อี เอส สนับสนุนสินเชื่อเพิ่มเติมตามโครงการสินเชื่อบัวหลวง เอส เอ็ม อี บรรเทาทุกข์จากภาวะเศรษฐกิจ เพื่อช่วยเหลือด้านเงินทุนแล้วก็เสริมสภาพคล่อง แก่ผู้ประกอบการที่มีธุรกิจได้รับผลกระทบ วงเงินต่อรายสูงสุด สามสิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือว่าพิจารณาผ่อนผันตามความเหมาะสม แต่ละกรณีสำหรับลูกหนี้รายใหญ่พิจารณาสินเชื่อเพิ่มตามความเหมาะสม เป็นรายกรณีค่ะ ลูกหนี้รายย่อยนะคะ สินเชื่อบัตรเครดิตผ่อนผันลดอัตราดอกเบี้ยลง จากอัตราปกติร้อยละห้าสิบนะคะ ผ่อนผันลดจำนวนเงินขั้นต่ำที่ต้องชำระเหลือไม่เกินร้อยละสิบ ผ่อนผันยกเว้นดอกเบี้ยจากหนี้ที่ค้างชำระ ผ่อนผันให้ไม่ต้องผ่อนชำระหนี้ตามยอดเรียกเก็บไม่เกิน สาม รอบบิลค่ะ สินเชื่อรายย่อยอื่นๆนะคะ ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ผ่อนผันให้ปลอดการชำระเงินต้นสูงสุด ไม่เกิน สิบสอง เดือนค่ะ ปรับยอดผ่อนชำระรายเดือนสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้ระยะเวลาหนึ่งผ่อนผันยกเว้นดอกเบี้ยจากหนี้ที่ค้างชำระค่ะ ติดต่อสอบถามได้โทรที่ หนึ่งสามสามสาม ค่ะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ลูกค้าธุรกิจสินเชื่อเพื่อธุรกิจประเภทเงินกู้ ผ่อนชำระเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน วงเงินหมุนเวียน ประเภทตั๋วนะคะ ขยายตั๋วครั้งละไม่เกิน สาม เดือน สินเชื่อเช่าซื้อเครื่องจักร ผ่อนชำระเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือนค่ะ สำหรับลูกค้ารายย่อยนะคะ สินเชื่อบ้านแล้วก็สินเชื่อที่อยู่อาศัย อื่นๆที่มีหลักประกันผ่อนชำระเฉพาะดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน สินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ผ่อนชำระเฉพาะดอกเบี้ย ถึงรอบบัญชีเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะ ปรับลดยอดผ่อนชำระรายเดือนสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสูงสุด สิบสอง เดือน แล้วก็ขยายระยะเวลาผ่อนสูงสุด เจ็ด เดือนค่ะ โดยรวมสัญญาล่าสุดต้องไม่เกิน เจ็ด ปีนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปด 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 ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ หรือว่า เอส ซี บี ลูกค้าธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ออกมาตรการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาผลกระทบ จากภาวะเศรษฐกิจให้กับลูกค้าธุรกิจด้วยกัน โดยการพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด สิบสอง เดือน ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้สูงสุด สิบสอง เดือน ขยายระยะเวลาวงเงินหมุนเวียน สูงสุด หก เดือนค่ะ ลูกค้าบุคคลแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ออกมาตรการช่วยเหลือ แล้วก็บรรเทาผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจให้กับลูกค้าบุคคลแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยด้วยการ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็สินเชื่อผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ พักชำระเงินต้นสูงสุด หก เดือน สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะ พักชำระค่างวดสูงสุด หก เดือนค่ะ สินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พักชำระยอดขั้นต่ำสูงสุด หก เดือน ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ค่ะ ธนาคารกรุงไทยพักชำระหนี้เงินต้นตามระดับผลกระทบ ทางนี้ไม่เกิน สิบสอง เดือนนะคะ ขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้สอดคล้องกับธุรกิจ สำหรับลูกค้ารายที่ใช้ บสย ค้ำประกันกับสินเชื่อเดิมนะคะ สามารถขยายระยะเวลาค้ำประกัน ออกไปได้อีก ห้า ปีค่ะ โดยลูกค้าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ และเป็นไปตามเกณฑ์ของ บสย ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ค่ะ ธนาคาร Standard Chartered ค่ะ สำหรับลูกค้าองค์กรระดับใหญ่นะคะ ธนาคารพิจารณาตามมาตรการ ให้ความช่วยเหลือตามระดับผลกระทบเป็นรายกรณีดังนี้ค่ะ พักชำระเงินต้น หรือว่าปรับลดดอกเบี้ยนะคะ เป็นระยะเวลาสูงสุด สิบสอง เดือน ผ่อนปลนเงื่อนไขสำหรับวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนเป็นระยะเวลาสูงสุด หก เดือนค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ สี่ ศูนย์ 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 ค่ะ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ มาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ ผ่อนปลนเงื่อนไขสำหรับวงเงินกู้ระยะยาวเป็นระยะเวลาสูงสุด สิบสอง เดือนค่ะ ผ่อนปลนเงื่อนไขสำหรับวงเงิน สินเชื่อหมุนเวียนเป็นระยะเวลาสูงสุด หก เดือนนะคะ ลดดอกเบี้ยสูงสุด สองเปอร์เซ็นต์ จากอัตราดอกเบี้ยปกติเป็นระยะเวลาสูงสุด หก เดือน มาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าสินเชื่อรายย่อย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ประกอบไปด้วย ลูกค้าสินเชื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดไม่เกิน หก เดือน ปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระค่างวด ลูกค้าสินเชื่อเพื่อธุรกิจรายย่อยพักชำระหนี้เงินสูงสุดไม่เกิน หก เดือน ปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระค่างวดแล้วแต่กรณีค่ะ ลูกค้าสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดไม่เกิน หก เดือน ปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระค่างวด ลูกค้าสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ วงเงินสินเชื่อไม่หมุนเวียน พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน ปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระค่างวด ขยายระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือนนะคะ ลดอัตราดอกเบี้ยได้สูงสุดไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือน ปรับลดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดยกเว้นค่าธรรมเนียมพิธีการสินเชื่อ วงเงินสินเชื่อหมุนเวียน ขยายวันครบกำหนดชำระครั้งละไม่เกิน หก เดือนค่ะ ปรับวงเงินระยะสั้นเป็นระยะยาวสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน โดยที่ภาระหนี้ระยะยาวไม่ต้องไม่เกินกว่าภาระหนี้เดิมนะคะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดยกเว้นค่าธรรมเนียมพิธีการสินเชื่อค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร หนึ่งห้าเจ็ดสอง ค่ะ ธนาคาร ยู โอ บี นะคะ ลูกหนี้สินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน ลดดอกเบี้ยแล้วก็ค่าปรับผ่อนปรนเงื่อนไขการชำระเงินกู้ เช่น ปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระรายงวด ขยายระยะเวลาการชำระเงินกู้เป็นต้นค่ะ ลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยพักชำระเงินต้น สูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน ลดดอกเบี้ยแล้วก็ค่าปรับนะคะ ผ่อนปรนเงื่อนไขการชำระเงินกู้เช่น ปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระรายงวด ขยายระยะเวลาการชำระเงินกู้เป็นต้นค่ะ ลูกหนี้สินเชื่อบัตรเครดิตและก็สินเชื่อบุคคลนะคะ ลดดอกเบี้ยแล้วก็ค่าปรับผ่อนผันจำนวนเงินขั้นต่ำที่ต้องชำระค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง สองแปดห้า หนึ่งห้าห้าห้า ค่ะ ธนาคารทิสโก้นะคะ ลูกหนี้ธุรกิจพิจารณาแนวทางให้ความช่วยเหลือเป็นรายกรณีค่ะ ลูกหนี้รายย่อยนะคะ ผ่อนปรนการชำระเงินต้นชั่วคราว ลดภาระการผ่อนชำระขยายระยะเวลาการชำระหนี้ ลดค่าธรรมเนียมค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือว่า ศูนย์สอง หกสามสาม หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ธนาคารธนชาต ลูกหนี้รายย่อยนะคะ สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ ธนชาต พักชำระหนี้สูงสุดไม่เกิน หกสิบ วัน และขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ไม่เกิน เก้าสิบหก งวด เมื่อครบกำหนดพักชำระหนี้ สินเชื่อเล่มแลกเงิน พักชำระหนี้สูงสุดไม่เกิน หกสิบ วันค่ะ สินเชื่อบ้านธนชาตพักชำระหนี้สูงสุดไม่เกิน สาม เดือน สินเชื่อบุคคลธนชาตพักชำระหนี้สูงสุดไม่เกิน สาม เดือน บัตรเครดิตธนชาตลดยอดชำระขั้นต่ำเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน สาม เดือน บัตรกดเงินสด ลดยอดชำระขั้นต่ำเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อย บาท สูงสุดไม่เกิน สาม เดือน ลูกค้าธุรกิจสินเชื่อ เอส เอ็ม อี เอส รายย่อยนะคะ พักชำระหนี้เงินสูงสุด หก เดือนค่ะ ลดอัตราดอกเบี้ยลง หนึ่งจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสัญญาเดิมระยะเวลา สาม เดือนนะคะ สินเชื่อลูกค้ารายใหญ่นะคะ พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด หก เดือน หรือว่าขยายเวลาเงินกู้สูงสุด หก เดือนค่ะ ขยายเวลาชำระหนี้สูงสุดไม่เกิน สาม เดือนนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ธนาคาร ที เอ็ม บี หรือว่าธนาคารทหารไทยนะคะ สินเชื่อบ้านพักชำระหนี้เงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยได้สูงสุดไม่เกิน สาม เดือน และเมื่อครบกำหนดให้กลับมาชำระหนี้ตามปกติค่ะ สินเชื่อบัตรเครดิตนะคะ ยกเว้นการชำระยอดการใช้จ่ายบัตรเครดิตเป็นเวลา สาม รอบบัญชี นับจากวันที่ลูกค้า โทรติดต่อเข้ามาแจ้งความประสงค์นะคะ โดยลูกค้าสามารถชำระ ยอดใช้จ่ายบัตรเครดิตตั้งแต่รอบบัญชีที่ สี่ เป็นต้นไป ส่วนสินเชื่อบุคคลนะคะ พักชำระหนี้เงินต้นดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมถ้ามี ได้สูงสุดไม่เกิน สาม เดือนและเมื่อครบกำหนดให้กลับมาชำระหนี้ตามปกติค่ะ ขยายระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้เพิ่มอีก สาม เดือนนะคะ หรือว่าจนกว่าชำระเงินคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยและก็ค่าธรรมเนียม ถ้ามีครบถ้วนค่ะ บัตรกดเงินสดนะคะ ยกเว้นการชำระคืนเงินต้น ดอกเบี้ยแล้วก็ค่าธรรมเนียมถ้ามี ได้สูงสุดไม่เกิน สาม รอบบัญชี ตั้งแต่รอบบัญชีที่ สี่ ลูกค้ากลับมาชำระหนี้ตามปกติค่ะ ลูกหนี้ธุรกิจนะคะ พักชำระหนี้เงินต้นระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน หก เดือน และก็ขยายชำระหนี้ออกไปอีก หก เดือนค่ะ วงเงินกู้เบิกเกินบัญชีนะคะ ลดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสัญญาสินเชื่อปัจจุบันเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร หนึ่งห้าห้าแปด ค่ะ ธนาคารเกียรตินาคินนะคะ ลูกหนี้ธุรกิจ พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด สิบแปด เดือน ลูกหนี้รายย่อยพักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด หก เดือน ส่วนดอกเบี้ยขยายระยะเวลาชำระหนี้ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง หนึ่งหกห้า ห้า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  ค่ะ ธนาคาร ไอ ซี บี ซี ผ่อนปรนการชำระหนี้เงินต้นชั่วคราวเป็นระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือน ทั้งลูกค้าธุรกิจและก็ลูกค้าบุคคลธรรมดา เพิ่มวงเงินสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือการดำเนินธุรกิจของลูกค้า ที่ได้รับผลกระทบ ผ่อนปรนอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตที่ได้รับผลกระทบค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง หกสองเก้า ห้าห้าแปดแปด ค่ะ ธนาคารธกส หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและก็สหกรณ์การเกษตรนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบภัยแล้งขยายเวลาชำระหนี้เดิมออกไป สอง ปีนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ประสบภัยแล้ง ปี สองห้าหกสาม วงเงินสินเชื่อ ห้าพัน ล้านบาท เกษตรกรผู้ประสบภัยแล้งสามารถกู้เพื่อลงทุนในรายไม่เกินละ สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีแรก ส่วนปีที่ สาม เป็นต้นไปคิดดอกเบี้ยในอัตรา เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ หกจุด แปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กำหนดชำระคืนไม่เกิน สิบ ปี สนับสนุนสินเชื่อตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ธกสทุกสาขาในพื้นที่ที่ประสบภัย หรือว่าโทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนะคะ ลูกค้าปัจจุบันนะคะที่กู้แล้วก็จดจำนองก่อนวันที่เริ่มมาตรการนี้ และได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโรคระบาดไวรัสโคโรนานะคะ ปรับลดดอกเบี้ยแล้วก็เงินงวดผ่อนชำระไม่เกิน หก เดือน ยื่นคำขอไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 กด เก้า ค่ะ ธนาคารเพื่อการส่งออกแล้วก็นำเข้าแห่งประเทศไทยนะคะ มาตรการพักชำระหนี้นะคะ พักชำระหนี้เงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยสูงสุด หก เดือน รวมทั้งขยายระยะเวลาให้ต่ออายุตั๋วสัญญาใช้เงิน รวมอายุตั๋วเดิมไม่เกิน สามร้อยหกสิบ วัน ขยายระยะเวลาผ่อนชำระได้ได้สูงสุด ห้า ปี สำหรับลูกค้าที่มีการค้ำประกันสินเชื่อ โดยบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อย บสย ระยะที่ใช้ ห้าถึงเจ็ด โดยไม่คิดค่าธรรมเนียมค่ะ ขยายเทอมการชำระที่ให้ความคุ้มครองสำหรับลูกค้าประกันการส่งออกที่มีการส่งออกไปยังผู้ซื้อในประเทศจีน โดยไม่คิดค่าเบี้ยประกันเพิ่มกรณีขยายเทอมไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หากขยายเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันแล้ว แต่ไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบ วันจะเรียกเก็บเบี้ยประกันเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพิ่มความคุ้มครองให้กับการส่งออกสินค้า เน่าเสียง่ายในกรณีที่มีผู้ซื้อในประเทศจีนไม่รับมอบสินค้าเป็นกรณีพิเศษนะคะ ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าใบกำกับสินค้า ทั้งนี้ต้องไม่เกินวงเงินรับประกันค่ะ ลดระยะเวลาการพิจารณาจ่ายค่าสินไหมทดแทนระยะเวลาให้บริการ สี่ กุมภาพันธ์ จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ค่ะ มาตรการสินเชื่อเพื่อการลงทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การผลิตด้านสินเชื่อ วงเงินกู้ระยะยาว เพื่อซื้อเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์หรือว่าเพื่อต่อเติมปรับปรุงโรงงาน วงเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ต่อราย ระยะเวลาผ่อนชำระสูงสุด เจ็ด ปี หลักประกันขั้นต่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี เอส ใช้ บสย ค้ำประกันได้ อัตราดอกเบี้ย สอง ปีแรก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อปีนะคะ ระยะเวลาในการให้บริการ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ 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 สอง สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง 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 ต่อ สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ถึง สี่ ค่ะ ธนาคาร พัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะ พักชำระหนี้เงินต้นสำหรับลูกค้าบัญชีประเภทเงินกู้ระยะยาวนานสูงสุด สิบสอง เดือน ขยายเวลาชำระหนี้โดยขยายระยะเวลาให้สอดคล้องกับธุรกิจได้ และสำหรับลูกค้าที่ใช้บสย.ค้ำประกันสินเชื่อเดิมนะคะ สามารถขยายระยะเวลาค้ำประกันออกไปได้อีก ห้า ปี โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมค่ะ เติมทุนสินเชื่อดอกเบี้ยถูกนิติบุคคล สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปีใน สาม ปีแรก บุคคลธรรมดา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน สาม ปีแรกค่ะ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร หนึ่งสามห้าเจ็ด ค่ะ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ ลูกค้าสินเชื่อบุคคลแล้วก็สินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยว รวมไปถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทางการโดยตรงแล้วก็ทางอ้อมค่ะ พักชำระหนี้เงินต้นแล้วก็ชำระเฉพาะกำไรนานสูงสุด สิบสอง เดือน ทางนี้ไม่เกินธันวาคม สองห้าหกสาม ยื่นคำขอไม่เกินวันที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกสาม ณ สาขาของธนาคารทั่วประเทศ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร หนึ่งสามศูนย์สอง ค่ะ บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.นะคะ มาตรการพักชำระหนี้ค่าธรรมเนียมค่าประกัน สินเชื่อเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะคะ สำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี เอส เดิมของบสย.ในกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนานะคะ ได้แก่ธุรกิจบริการท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมที่พัก หรือว่าธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องและเป็นลูกค้าบสย.ที่ถึงกำหนดชำระค่าธรรมเนียมค้ำประกันสินเชื่อตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม มาตรการต่อเติมเสริมทุน เอส เอ็ม อี เอส สร้างไทยช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เอส ที่มีปัญหานะคะ ที่ขาดสภาพคล่อง โดยสถาบันการเงินได้ปรับปรุงเงื่อนไขการผ่อนชำระหนี้ และมีการเติมทุนสร้างสภาพคล่องสามารถใช้โครงการบสย. เอส เอ็ม อี เอส สร้างไทยได้ทันทีนะคะ รับคำขอประกัน ค้ำประกันจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม มาตรการช่วยเหลือเร่งด่วนจากเหตุการณ์โคราชนะคะ ฟรีค่าธรรมเนียมค้ำประกัน สินเชื่อธุรกิจ สอง ปีแรกสำหรับ เอส เอ็ม อี นะคะ ที่ได้รับการผ่อนปรนชำระหนี้กับธนาคารและต้องการเพิ่มเงินทุนหมุนเวียน ขยายสภาพคล่อง ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์สอง แปดเก้าศูนย์ เก้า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  ค่ะ ทางนี้ทางนั้นนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ หากว่ามีอะไรสงสัยติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่แจ้งเอาไว้ให้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ